มาต่อกันที่เรื่องราวของแฟนพันธุ์แท้กันบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ครอสติชหรือเปล่า ล่าสุดพินช็อปค่ะเขามีการจัดงานแฟนพันธุ์แท้ครอสติชไทยครั้งที่สองนะคะ ก็มีการเฟ้นหาสุดยอดนักปักมือหนึ่งแห่งประเทศไทยนะคะ โดยมีการจัดแสดงภาพปักขนาดเล็กที่สุดในโลก รวมไปถึงขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยนะคะ พร้อมกับเปิดโอกาสให้เยาวชนได้ร่วมกิจกรรมปักครอสติชเพื่อเสริมสร้างสมาธิด้วยไปติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ภาพพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวบนผืนผ้าลีนินเป็นภาพปักคอสติชขนาดเล็กที่สุดในโลกเพื่อฝีมือการปักของคนไทยที่ต้องอาศัยความแม่นยำในการกำหนดระยะห่างของเส้นด้ายให้ออกมาสวยงามสมจริงนำมาจัดแสดงในงานแฟนพันธุ์แท้คอสติชพิษภิญญ์ภายในงานยังมีภาพปักคอสติชขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเป็นภาพพระพิฆเนศที่ใช้เวลาปักกว่าแปดเดือนมาจัดแสดงร่วมกับคอสติชหายากกว่าหกสิบชิ้น และมีกิจกรรมสร้างสีสันภายในงานอย่างการแข่งขันเฟ้นหาแฟนพันธุ์แท้คอสติชพิษภิญญ์
ทำงานพวก
จันทนาสิริโสภาพงศ์ครูโรงเรียนเอกชนกล่าวว่าการนำนักเรียนมาร่วมงานในครั้งนี้ถือเป็นการฝึกทักษะอาชีพ ผลงานที่นักเรียนทำสำเร็จถือเป็นจุดเริ่มต้นนำไปต่อยอดงานฝีมือและยังเป็นการฝึกสมาธิอีกทางหนึ่งด้วย
เขาจะได้มาฝึกมาเริ่มต้น จากคุณครูจากอาจารย์ที่เขามีความชำนาญมากกว่าครู นะคะกลับไปเขาจะได้ไปสานต่องานได้อีกเด็กได้ฝึกสมาธินะคะแล้วจากการที่ครูสอนงานพวกงานประดิษฐ์มาเนี่ยเวลาเขาทำงานสำเร็จแล้วเนี่ยเขาจะภูมิใจ นะคะแล้วก็ชมรมเนี่ยมีวัตถุประสงค์ในเรื่องของให้เด็กได้ฝึกการปฏิบัติงานแล้วก็สามารถที่จะทำเสร็จแล้วสามารถที่จะจำหน่ายได้ด้วยตรงนี้ก็กลับหวังว่าจะให้เขากลับไปต่อยอดอีก
แพทย์หญิงบุษบาเตชะเสนระบุว่าการปักคอสติชนอกจากจะช่วยสร้างทักษะในความคิดสร้างสรรค์แล้วยังช่วยแก้ปัญหาสมาธิสั้นได้อีกด้วย
กิจกรรมเนี่ยก็คือเพื่อสร้างความสัมพันธ์แล้วก็เป็นเวทีนะคะให้กับสมาชิกของเรารวมทั้งได้เผยแพร่กิจกรรมอันนี้ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะคะอย่างเราก็จัดให้เด็กๆนะคะก็มีลูกค้าหลายๆคนที่เป็นโรคสมาธิสั้นแล้วก็หายด้วยการปักคอสติชนะคะ
งานแฟนพันธุ์แท้ครอสติชพิสภิญญ์ จัดโดยพินช็อประหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ลานกิจกรรม The Shoppes Grand Rama9 เพื่อให้ผู้ร่วมงานได้ร่วมแลกเปลี่ยนเทคนิคการปักครอสติชและร่วมแสดงผลงานของตนเอง